สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับคนดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับก็วันนี้นะครับไม่ใช่วันของเราจริงนะครับเนาะ นะครับก็พลาดไปนะครับได้แค่เฉียดนะครับสำหรับในหวยไทยในงวดนี้นะครับก็พลาดไปนะครับเนาะเสียดายเสียดายเสียดายนะครับสูตรมันเข้าอยู่แต่เราไม่ได้จับตัวเลขที่มัน เข้ามานะครับก็ตัดตัวที่ไม่ชอบออกไปนะครับเนาะเสียดายนะครับสูตรก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับก็ในงวดนี้ก็พลาดไปนะครับเดี๋ยวในโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับในงวดหน้านะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเน้นให้ดูให้ชมกันใหม่นะครับงวดหน้านี่ เน้นแน่นอนนะครับเอาตรงๆบนล่างเลยนะครับเนาะงวดต่อไปเนี่ยนะครับวันที่16พฤศจิกายนนะครับก่อนอื่นเราก็ มาลุ้นฮานอยกันก่อนนะครับหวยลาวพัฒนาก็หลุดนะครับวันนี้นะครับ ไม่ดีเลยนะครับวันนี้นะครับอ่ะนะครับสูตรก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนี่แหละนะครับเอามาเน้นคืนเอาฮานอยดีกว่านะครับเนาะอ่ะนะครับสำหรับผล ฮานอยเฉพาะกิจนะครับออก580นะครับแล้วก็14นะครับเฉพาะกิจก็มา1441นะครับเนาะก็ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วน ส่วนพิเศษนะครับออก408นะครับแล้วก็00นะครับ เลขออก00นะครับเนาะก็ตามนั้นนะครับไม่มี0เลยนะครับ ส่วนฮานอยธรรมดานะครับหรือฮานอยปกตินะครับก็ออก858นะครับแล้วก็67นะครับเนาะเสียดาย นะครับจะออก57ก็ไม่ได้นะครับไปออก58นะครับจะออก57ก็ไม่ได้ไปออก67นะครับเฉียดหน้าเฉียดหลังนะครับเนาะ นะครับส่วน VIP นะครับออก668นะครับแล้วก็32เนี่ยนะครับ พอ VIP แล้วไม่มา67ให้นะครับมา68นะครับ66ก็ไปออกข้างหน้านะครับเนาะ วันที่ดวงจะไม่มีนี่ก็ไม่มีทั้งวันเลยนะครับเนาะทุกหวยเลยอะนะครับเรามาเริ่มกันใหม่สู้กันใหม่นะครับสำหรับเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับในงวดของวันที่2นะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับวันนี้เป็นเด่น5นะครับแล้วก็เด่น2จับคู่8คู่ฮานอยเฉพาะกิจนะครับก็จะมี59 29 58 28 52 22 57แล้วก็27นะครับก็จะเป็นใน8คู่นะครับส่วนตัวกันส่วนนะครับส่วน3ตัวนะครับก็จะมี7 5 8 7 2 9แล้วก็722นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในหน่วยแรกนะครับก็คือฮานอยเฉพาะกิจนะครับต่อไปเป็นฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้เป็นเด่น4นะครับแล้วก็เด่น3นะครับ จับคู่8คู่นะครับก็จะมี44 42 41แล้วก็49นะครับ34 32 31แล้วก็39นะครับเป็น8คู่นะครับเนาะส่วนตัวกันนะครับวันนี้ก็จะเป็น45นะครับแล้วก็35นะครับ3ตัวจะเป็น734 732แล้วก็749นะครับ จบไปแล้วนะครับ2หน่อยนะครับถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นฮานอยธรรมดานะครับหรือปกตินะครับวันนี้ก็จะเป็นในเด่น3นะครับแล้วก็เด่น2นะครับ ซึ่งผมชอบนะครับก็คือในเด่น2นะครับจะเน้นไปรูดไปฟันวิ่งตัวเดียวนะครับ ส่วนจับคู่8คู่นะครับก็จะมี38 39 34 35 28 29 24แล้วก็25นะครับ8คู่นะครับแล้วส่วนตัวกันนะครับก็คือ37นะครับแล้วก็27นะครับ37คุ้นๆเนาะนะครับ <laughs> ก็ส่วน3ตัวนะครับจะเป็น129 134แล้วก็125นะครับ8คู่นะครับเน้นๆนะครับแล้วก็2คู่ตัวกันแล้วก็3ตัวนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอย VIP นะครับ VIP นี่ก็เฉียดไปเฉียดมานะครับเนาะวันนี้แหละนะครับเน้นๆตรงๆไปเลยนะครับเด้งบนล่างไปเลยนะครับเนาะ นะครับขอให้เด้งบนล่างแล้วกันนะครับเนาะจะได้คุ้มทุนคืนซะหน่อยนะครับนะครับ ก็วันนี้เป็นเด่น4เด่น3นะครับ VIP จับคู่8คู่นะครับก็จะมี42 40 45 46 31 30 35แล้วก็36นะครับ8คู่8คู่ที่ให้เน้นไปนะครับส่วนตัวกันเนาะก็คือ47นะครับแล้วก็37นะครับ3ตัวจะเป็น0 4 2 035 แล้วก็047นะครับก็จบไปแล้วนะครับแนวทางของวันที่2นะครับยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับในวันที่1นะครับเนาะพลาดไป หลายหวยเลยนะครับเนาะพลาดไปหลายหวยนะครับก็หวังว่านะครับในงวดนี้นะครับจะกลับเข้ามานะครับเฮงๆปังๆกันเหมือนเดิมนะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับต้องกลับนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวพยายามเต็มที่นะครับเอาให้มันดีกว่างวดก่อนนะครับเนาะในงวดนี้ต้องเน้นแล้วนะครับ <laughs> เสียดายนะครับหวยไทยนี่จะเข้าติดต่อต่อเนื่องกันสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับงวดที่แล้วเข้าไป72งวดนี้น่า ผิดหวังนะครับเนาะมันผมในงวดเนี้ยนะครับเอาจริงเลยนะผม ไม่ชอบ9กับ0เลยนะครับในงวดนี้นะครับปรากฏว่ามาทั้ง2ตัวเด่นเลยนะครับแล้วก็คิดไว้นะครับว่าจะมี7อยู่นะครับก็คิดว่ามันน่าจะมาใน72นะครับหรือว่า78นะครับ ก็มันก็มีใน73อยู่นะครับแต่มันไม่ชอบ73นะครับเนาะเพราะว่ามันก็ไม่รู้นะครับเนาะมันไม่ชอบนะครับมันก็เลยตัดทิ้งไปนะครับดวงจะไม่ถูกนะครับยังไงก็ไม่ถูกนะครับดวงจะถูกนี่ตัดตัวไหนก็เข้านะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมนะครับผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวนะครับนั่นแหละครับที่ผมบอกไว้นะครับก็ถ้าใครโชคดีแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญทำทานนะครับก็จะได้ต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของตัวท่านเองนะครับผมคิดว่านะครับเรื่องแบบนี้นะครับก็ไม่เชื่อต้องเชื่อนะครับเนาะผมเชื่อว่าเราเป็นผู้ให้แล้วนะครับเราก็จะได้เป็นผู้รับที่ดีนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ยังไงวันที่2นี้นะครับขอให้ฮานอยทั้ง4นอยนะครับก็ขอให้เข้าเยอะนะครับเอาสัก2นอย3นอยก็ว่านไปนะครับหรือถ้าเป็นไปได้สัก4นอยไปเลยนะครับเราจะรูดจะวิ่งหรือจะเจาะเข้านะครับยังไงก็ขอให้มานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ